การทำความเข้าใจถึงผลข้างเคียงและข้อห้ามในการใช้สมุนไพรกัญชาทำให้ผู้ป่วยได้รับความปลอดภัยและได้รับข้อมูลที่ดียิ่งขึ้น คนส่วนมากเชื่อกันว่ากัญชามีความปลอดภัยเพราะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ แต่ความเชื่อนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ความจริงแล้วแม้กัญชาจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ แต่ก็ถือเป็นยาแรงสามารถก่อให้เกิดผลข้างเคียงสำคัญ กัญชายังสามารถก่อให้เกิดปฏิกิริยากับยาบางชนิดได้อีกด้วยนะครับ เช่น ยารักษาโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ ยารักษาความดันโลหิตสูง ยาปฏิชีวนะ ยาต้านเชื้อรา ยารักษาวัณโรค ยากันชัก และยาต้านอาการซึมเศร้าประเภทต่างๆ เป็นต้น ผลข้างเคียงของการใช้กัญชามักเกิดกับผู้ใช้ใหม่ที่ยังไม่เคยได้รับกัญชา หรือได้รับกัญชาเกินขนาดโดยไม่ได้ตั้งใจ ผลข้างเคียงชนิดไม่รุนแรงที่พบบ่อยได้แก่ มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือหัวใจเต้นเร็ว ส่วนมากแล้วอาการนี้หายไปได้เองภายใน 15-20 นาทีครับ อาการปากแห้งคอแห้ง บางคนเรียกว่าน้ำลายแห้ง สำหรับอาการนี้สามารถแก้ไขได้ด้วยการจิบน้ำมะนาว หรืออาจใช้เป็นยาอมรสมะนาวหรือหมากฝรั่งที่มีน้ำมันจากมะนาว จะช่วยกระตุ้นการสร้างน้ำลาย และบรรเทาอาการปากแห้งได้ครับ อาการวิงเวียนศีรษะเป็นลม หากมีอาการเช่นนี้ควรหลับตานิ่งๆ หรือจ้องไปยังจุดใดจุดหนึ่งนิ่งๆนะครับ อาการตาแดงเคืองตา สามารถรักษาได้โดยใช้ยาหยอดตา เช่น น้ำตาเทียม ความดันโลหิตต่ำ ขณะเปลี่ยนท่าทาง ส่งผลให้เกิดอาการวิงเวียนและหมดสติ ขณะยืนขึ้นจากท่านั่งหรือท่านอน อาการนี้พบได้มากที่สุดในกลุ่มผู้ใช้น้ำมันกัญชาที่มีความเข้มข้นสูงนะครับ ผู้ใช้กัญชามือใหม่มักพบภาวะความดันโลหิตสูงฉับพลัน ซึ่งควรสังเกตอาการด้วยความระมัดระวัง หากผู้ใช้มีปัญหาเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงอยู่ก่อนแล้ว นอกจากนี้เรายังพบผลข้างเคียงระยะสั้นมักเกิดกับระบบจิตประสาท ซึ่งเป็นอาการที่พบบ่อยที่สุดจากการใช้กัญชา เช่น อาการสับสน วิตกกังวล ตื่นตระหนก หากอาการเหล่านี้เป็นอยู่นาน ควรพบแพทย์เพื่อตรวจและได้รับการดูแลนะครับ จะเห็นได้ว่ากัญชามีทั้งประโยชน์และโทษ ซึ่งควรใช้อย่างระมัดระวัง หากท่านต้องการใช้กัญชาทางการแพทย์ แนะนำให้ปรึกษากับแพทย์เฉพาะทาง หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพก่อนการใช้กัญชานะครับ เพราะการใช้กัญชาโดยไม่ทราบขนาดของการออกฤทธิ์ที่ชัดเจน มีความไม่ปลอดภัย และมีข้อควรระวังเป็นพิเศษครับ